ลององค์กฐินค่ะ อันนี้รำฉลององค์กฐินก่อน พรุ่งนี้จัดเต็ม
พอแล้ว
นี่ต้นกฐิน ฉลององค์กฐินค่ะทุกคน
เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาผ่านบ้านนะติ๊ก เจอพ่อใหญ่เลยใคร
หอมบุญหอมบุญหอมบุญกฐินวันนี้ครับ
สามสอง
อันนี้บุญกฐินบุญกฐิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปทอดกันที่โคราชนะคะ
ไอ้โจมานี่เขาถ่ายวิดีโอโอ้ยไม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามา อ่า วันนี้ก็จะ จะไปทำบุญกฐินนะคะ แล้วก็จะทำบุญโรงทาน อันนี้ก็คือพี่ๆเขานะคะ ซื้อขนมมานะคะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เดี๋ยวจะไปทำโรงทานกฐิน ที่วัดดอนเมืองนะคะ โคราช อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ๆเขาจะ อ่าทำการแพ็คขนมนะคะ
ก็เป็นการรวมนะคะโฮมบุญกฐินนั่นเองนะคะทุกคน คือกฐินจะไปทอดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเนาะในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะคะ เราก็มา ตั้งองค์กฐินแบบนี้นะคะ ในซอยของหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ก็ นี่มีพี่ผู้ชายเนี่ยค่ะ พี่น้อยนะคะ ก็เป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็พี่คนเสื้อสีฟ้านี่เป็นเจ้าภาพองค์กฐินอีกคนนึงนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็มี ญาติธรรมทั้งหลายนะคะ ซื้อขนมมานะคะ บริจาคขนมเป็นปิ๊บๆแบบนี้มานะคะ เพื่อที่จะได้มาไปทำโรงทานร่วมด้วยช่วยกันในบุญกฐินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแพ็คกันนั่นเองนะคะ ก็มี พี่ๆคนในซอยมานะคะ อันนี้คุณแม่ของเรานะคะ แม่ราตรี คุณยายราตรีศิลาโชตินะคะ มานั่งให้กำลังใจด้วยนะคะ นานๆจะได้ออกไปทีนึงนะคะ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนในซอยนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาช่วยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยการแพ็คขนมนะคะ เพื่อที่จะไปทำโรงทานกันเนาะ
มาแล้วนะคะ แก๊ง
เพลงได้ไหมอ่ะ
สาวๆ วันนี้เดี๋ยวจะมา packing ขนมกัน สำหรับ เอาไปทำโรงทานพรุ่งนี้นะคะ
เปิดเป็นเพลง
นี่ประธานกฐินนะคะ อันนี้คุณยาย ตั้งตา มาให้กำลังใจ ตั้งตามาให้กำลังใจ
หาที่งัดก่อน
ยัง ก็นั่นแหละกรรไกรนั่นแหละ
รอมันจะหักไหม
ไม่ ทำยังไง
นี่
แยก
ยายนับเอาเลยหนูไม่ได้นับ
มาแล้วแก๊งขนมมา นี่เขาจะ เขาจะรวมเป็นชนิดเดียวเอ้หลายๆชนิดในถุงเดียวกันนะคะ
เราทาแล้วมันจะเหนียว
ครับผม
พี่ๆเขาจะ อ่าทำการแพ็คขนมนะคะ รวมๆกันไปทำโรงทานพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสาวๆนะคะ นี่สาวๆมาช่วยกันนี่
เพราะว่า
อันนี้ก็คือจะ
คนลุมเยอะมาก
จะเออจะทำเป็นแบบรวมหลายๆชนิดนะคะ ในที่เดียวกันนะคะ
พี่เลื่อน
อาที
ดูท่านั่งด้วย ขามันเทส ขามันเทส
เอามาทางนี้
เอาอย่างละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ มันหลายหลายชนิดรวมกัน
ยายใส่ถุงใช่ไหมหรือยายจะมัด
ยายมัดยายมัด
ใจเย็น
นี่นะคะก็คือเราจะรวมชนิด รวมชนิดกัน น้อยไปเปล่า ไม่น้อยหรอกเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
คนเยอะ
เออคนเยอะ โอเค
ปีที่แล้วตะลุกตุกตับเลยอะ
ไม่พอด้วย
เอาไหม เอาไหมพี่
ไก่จะหัก
อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วจ้า ช่วยกันทำบุญ
ช่วยบุญช่วยบุญลงทานลงทาน
ห่อขนมไปลงทาน
ลงทานวัดดอนเมืองพรุ่งนี้นะคะงานทอดกฐิน
ลงทานทอดกฐินที่วัดบ้านดอนเมืองพรุ่งนี้ ใครอยากไปร่วมก็เชิญเลยนะครับ
ทันเนาะ ไม่สองคนทันเนาะ
ต้องรีบมัดทันไหม
วันนี้ยายก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
อ่าสวัสดียาย
ยายยิ้มแย้มแจ่มใส
ยายบอกมือหน่อยยายบอกมือหน่อย
ยายโบกมือโบกมือโอ้โหยายยายน่ารักมากเลย ช่วงนี้กำลัง ห่อขนม อันนี้ก็ต้นกฐินของเรานะครับ ต้นกฐิน ก็ขอบคุณพี่น้องชาวอินทรักษ์ทุกคนนะครับ ที่ร่วม เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีที่วัดบ้านดอนเมือง ไปทอดที่โคราชนะครับ ตรงนี้วันวันโฮมกฐิน วันนี้ยายเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ วันนี้ยายรำวงด้วย วันนี้ก็วันนี้เจ้าภาพของเราครับแต่งตัวซะสวยงามกับสมเลย เป็นดีเกด้วยนะครับ เป็นดีเกด้วย
ดีเจไม่ดีเจ
อ่าเดี๋ยว อันนี้อันนี้
ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการแพ็คขนมไปโรงทานนะคะ คือแบบว่าของเยอะมากๆนะคะ ก็แพ็คเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าจะไม่รวมนะคะ เดี๋ยวได้ไม่ครบกันนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีหลายชนิดเนาะก็เลยทำเป็นถุงๆนะคะ แพ็ครวมไปอย่างนี้นะคะ
หมดแล้ว
คุณแม่เราก็ให้กำลังใจนั่งให้กำลังใจตลอดเลย
เพราะว่าเราต้อง เอาทีละหน่อยน้อยมันจะได้นั่นได้ง่าย โอ้โหเจ้าภาพเรา วันนี้เจ้าภาพเราใส่ตัวสวยสวย อันนี้ศาลศาลพระภูมิหมู่บ้านเรา อืม นี่ก็หลวงพ่อทอง อันนี้ศาลาหมู่บ้าน อเนกประสงค์ เขาก็ไว้รวมกัน รวมบุญ มีงานมีบุญแล้วก็จะมานั่งศาลานี้ มีสวนหย่อมด้วยนะครับ สวนหย่อมมาให้เด็กๆได้นั่งเล่น ตามหมู่บ้านก็มาออกกำลังกายกันที่นี่ ครับ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ
วันนี้รำฉลององค์กฐินก่อน พรุ่งนี้จัดเต็ม
พอแล้ว แต่งตัวสวยพรุ่งนี้นะลูกน้อย
ไงแค่เหรอ ลมแรงวันนี้ลมแรง อันนี้องค์กฐินของเรานะคะ บ้านอินทรักษ์
ถึงว่ามองหาอยู่ตรงไหน
ก็เป็นบรรยากาศนะคะ งานบุญกฐินนะคะ วัดดอนเมืองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้รับบุญด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ